พี่น้องเห็นผักกระสาบ มาเก็บผักกระสาบกัน ผักอีนูน ผักอีนูน นี่นะ อุ้ย มันไม่ออก มันไม่ลง เดี๋ยวเอาลงมาจนได้เลย งาเขี่ยมาก่อน นี่นะ สูงจัง อุ้ย ขาดช่างมัน เดี๋ยวเฮาก็เอาอันที่ไม่ขาดนี่เด้ นี่ ผักอีนูนเด้อจ้ะ ลูกมัน โอ้ย ธรรมชาติ ผักอีนูนป่าเด้อนี่ ไม่ใช่ผักอีนูนเขาปลูก พอดีเห็นหมากมันนึกอยาก เดี๋ยวดูก่อนว่า มันลงมาจักหน่วย พุ้นน่ะ โอ้ ลูกกำลังกินเลยแหม ได้หลายๆ นี่ เอาไอ้ดองก็ได้เด้อพี่น้อง ต้มจิ้มน้ำพริก พี่ ได้ละสองลูก วาง ไหน เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ เอ้ย อุ้ย อุ้ย น่ะ คุณนะ มาสิถึง เฮ้ย มา ใครอยากกินมาเด้อ มาเก็บเอา เขาไม่หวงดอกเด้นี่ อือหือ ว้าย อุ้ย ตาหมวกตก <laughs> หมวกตก โอ้ อุ้ย หลายแท้ เอา มันลูกกระสาบหรือลูกสลองคองละบัดนี้ เฮ้ย ตา <laughs> โอ้ อุ้ย สุกก็มีแหม อุ๊ย เอาเม็ดมันไปปลูก อุ้ย มาเป็นพวงเลยบัดนี้ นี่ นี่ โอ้ มาเป็นพวงเลย ลงบ่เนาะ มันติดไอ้นั่น มันติดหมากสลองคอง เฮ้ย เฮ้ย เธอจะหล่นมาแบบนี้ไม่ได้ นั่น ที่ค่อยสนใจนี่บัดทีนี้ โอ้ ไปไหนหมดแล้วบัดนี้ หาเก็บก่อน หาเก็บก่อน เดี๋ยวลืม เอ้า ทำไมมันไม่ลงมาเป็นพวงล่ะตา มันสองลูก ใส่หมวกตัว สามบ่ มันหล่นมาสามบ่ โอ้ มันมีลูกสุกด้วยเด้ นี่ สุกมัน ได้ดูก่อน อุ้ย เม็ดเต็มเลย <laughs> เบิ่ง เม็ดเต็มเลย เอาไปโรยทิ้งๆ ไว้ เผื่อมันขึ้น มันไม่ขึ้น เดี๋ยวเฮามาเอาเครือมันเนาะ ไปปลูก ต้นมันอยู่ในนี่แหละ สามสี่หน่วยแล้วมันเกาะไม่ได้ มันเป็นหยังบ่ลงมัน ไอ้นั่นมันเกาะอยู่ ต้นสะลองคอง เอาสูงๆเด้อ ปึ๊บ ปั๊บ <laughs> โอ๊ย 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 ตามันขาดวะ เอาหายจ่อย เอาลูกเขาหายจ่อย เอ้า มันเป็นหยังบ่ลง นั่น แม่นเอาก็ได้ตั๊ว แต่ยากบ่ เออ นั่น มาละสอง คล้ายๆ บักน้ำเต้าเนาะ ไปเลย มาละสอง สวยละ นี่ อ่ะ ได้อีกสอง เว้ย ดู ดู นี่ ดูเด้อ สังเกตดูผักอีนูนบ้านเฮาเด้อ ผักอีนูนป่าเนี่ย ที่เฮาไม่ได้ปลูกน่ะ ใบเขาจะเป็นแบบนี้เนาะ แต่ผักอีนูนทวายอะน่ะ เขาเรียกว่าผักกระสาบทวายนั่นน่ะ ที่เขาขายน่ะ เอามาปลูกอะมันเป็นใบแฉกๆ ใบใหญ่ๆ หรือว่ามันงามบ่ แม่นบ่ล่ะ โอ้ย ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวให้ตากล้องเก็บเด้อ ป้ายาเมื่อยแล้วหวา เอาลูกนี้ก่อน แม่นโลด อุ้ย ไอ้หล่นปั๊บ แน่ ได้แล้ว ต้องให้ตากล้องไปเก็บ ป้ายาสอยไม่ถึงหวา สูงโพดโพ ธรรมชาติเนาะ เขาก็ขึ้นตามต้นสะลองคองไปเรื่อยๆ ยาวโพด พอแล้ว ได้แล้วเวลาหนึ่ง สองตายายกินอะไรมากมายเนาะ กินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกิน น่า ว่าไปนั่นอีกเด้ อันนี้ป้ายาจะไปปลูก เม็ดเขาหลายๆ จักจะเกิดบ่บุ แต่ปกติมันต้องสุกกว่านี้อีกนะ ดองเด้อจ้า ถ้าไม่ดองก็ต้มจิ้มน้ำพริก แซ่บ แต่ไม่เคยลองกินดิบจักที ดู ลองบ่ <laughs> ลองบ่ ไปแล้ว ป้ายาได้แล้ว นี่ หลายเติบเด้อนี่เนาะ ไม่ใช่น้อยๆ อันนี้อยู่ในนี้ สุกอยู่ในนี้อีกอะ ไม่ดอกก็มีนี่ กำลังดอกก็มี ได้หลายเติบจ้า นี่ ใช่น้อยๆ ว้า เนาะ สำหรับคลิปนี้ป้ายาก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้ายาด้วยเด้อจ้า สวัสดีจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า ไปละ ถอดหมวก